ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีร่วมกับเทศบาลเมืองราชบุรี และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เชิญเที่ยวงานราชบุรีไชน่าทาวน์ 2025 ซึ่งจัดขึ้นริมแม่น้ำแม่กลอง ชมสะพานประวัติศาสตร์ 3 ยุค โดยงานจะมีระหว่างวันที่ 28 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2568
14 มกราคม 2568 ที่ผ่านมานางสาวฐิติลักษณ์ คำพาผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พลโทสิรภพ ศุภวานิชเจ้ากรมการทหารช่าง นางผ่องพรรณ สิริวัฒนาวงศาผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานราชบุรี นายศักดิ์ชัย พิศาลผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ผู้กำกับการสภ.เมืองร่วมแถลงข่าวการจัดงานราชบุรีไชน่าทาวน์ 2025 ระหว่างวันที่ 28 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2568 บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาริมแม่น้ำแม่กลองเขตเทศบาลเมืองภายใต้แนวคิด สุขสวัสดีปีมะเสงเฮงเฮงรุ่งเรืองสิริมงคล โดยราชบุรีมีกลุ่มชาติพันธุ์อาศัยอยู่ถึง 8 ชาติพันธุ์ หนึ่งในชาติพันธุ์สำคัญคือพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนที่ได้สร้างวัฒนธรรม ความเป็นอัตลักษณ์อันทรงคุณค่า เช่นการค้าขายบริเวณตลาดริมแม่น้ำแม่กลอง การปั้นโอ่งลายมังกรซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเมืองราชบุรี เนื่องในโอกาสเทศกาลตรุษจีนพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน มีการจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ สร้างความสุขให้แก่ประชาชนสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยว และสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจ นายศักดิ์ชัย พิศาลผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีเปิดเผยว่า ในงานมีการจัดกิจกรรมมากมายอาทิการผัดหมี่กระทะยักษ์ ใช้เส้นหมี่ที่ยาว หมายถึงจะทำให้มีอายุที่ยืนยาว ปีนี้ได้รับเกียรติจากนายณพินทร์ ศรีสรรพางค์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้นำโดรนมาบินกลางแม่น้ำแม่กลอง โดยไม่มีค่าใช้จ่าย รวมถึงเดินทางมาเป็นประธานกล่าวอวยพรให้กับประชาชนนักท่องเที่ยว และเป็นประธานเปิดงานไชน่าทาวน์ปีนี้ด้วย จะมีการบินโดรนประมาณ 5 วันให้นักท่องเที่ยวได้ชม ซึ่งได้รับการบูรณาการจากหลายภาคส่วนมาจัดกิจกรรมที่หลากหลายบนสะพาน M4 จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างประเทศ มาเที่ยวงานนี้ที่จังหวัดได้ตั้งใจจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ขอบคุณภาพข่าวพันจันยาแก้วนุ้ย ข่าวภูมิภาคจังหวัดราชบุรี มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ
ภาพข่าว พันจันยาแก้วนุ้ย ข่าวภูมิภาคราชบุรี ขอได้รับความขอบคุณจาก มาตุภูมินิวออนไลน์ สวัสดีครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ